เราก็เริ่มวันใหม่ด้วยการ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เราได้สาธยายเราได้ สวดมนต์ ได้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ทบทวน คำสั่งสอน ของพระพุทธองค์ ที่สำคัญสำคัญ เราได้เตือนสติ ตัวเองว่า เรามีความ แก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพราก จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง แน่นอน หนีไม่พ้น ชีวิตของเราจะเจริญจะเสื่อม ก็อยู่ที่ การกระทำ เราเป็น ทายาท ของการกระทำในอดีต กรรมเก่าทั้งหลาย ทั้งในชาติก่อน และในชาติปัจจุบัน เป็นวัตถุดิบ อยู่ที่ว่าเรามีสติเรามีปัญญา ที่จะใช้วัตถุดิบนั้น สร้างอะไรบ้าง เมื่อเราเห็นชัด เมื่อเราเชื่อมั่นว่า ทุกข์เกิดเพราะกิเลส ตราบใดที่เรายัง ไม่จัดการกับกิเลส เราต้องเป็น เหยื่อของทุกข์ร่ำไป ไม่มีวันจบสิ้น เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตาย ซ้ำซ้ำซักซักอย่างนี้เป็นล้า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 นปี การดับกิเลสมีจริง การดับกิเลสมีด้วยการประพฤติปฏิบัติ ตรงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เป็นผู้ ค้นพบความจริง เปิดเผยความจริง เป็นผู้ที่ได้ ชี้ทาง คำสอนของพระพุทธองค์เป็น ระบบ องค์รวม มีการปฏิบัติ ทั้งทางด้านพฤติกรรม ทางด้านจิตใจ ทางด้านปัญญา ที่มีความ สัมพันธ์เนื่องอาศัยกัน อย่างละเอียดลึกซึ้ง เป็นทางไปสู่ความดับทุกข์ ที่ค่อยเป็นค่อยไป บังคับมันไม่ได้ ปล่อยทิ้งตามยถากรรมไม่ได้ เพราะถ้าปล่อยตามสัญชาตญาณดังเดิม จิตไม่มีทางเจริญ จะเจริญด้วยการทวนกระแส พระองค์จึงตรัสไว้ว่า ขันติปรมังทโพธิติกา ความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ดังนั้นเรา เราเกิดมาแล้วเป็นผู้มีปัญหา มีปัญหาว่าเวลาจำกัด แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่า จำกัดมากน้อยแค่ไหน เราเป็นผู้ที่ถูกคุกคามด้วยความ แก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก เราเป็นผู้ที่ ไม่ฝึกตนแล้ว ก็ไม่มีทางเจริญอย่างแท้จริง มีความกดดันโดยเวลา การสำนึกในโอกาส การสำนึกว่าโอกาสนี้ หาได้ยาก โอกาสนี้ไม่ควรพลาด ถ้าเราคิดอย่างนี้ กำลังใจก็วิ่งมา พระพุทธองค์ ก็ตรัสไปว่าที่พระตถาคต สอนให้พวกเธอละบาป บำเพ็ญกุศล ชำระจิตใจของตนให้เขาสะอาดนั้น เพราะเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้ ถ้าพวกเธอทำไม่ได้ถ้าเหลือวิสัยพระตถาคตไม่สอน พระพุทธองค์ทรงเลือก คำสอน เลือกข้อคิด ที่ปฏิบัติได้ สามารถรู้เห็นอยู่ในปัจจุบัน แต่เราต้องทำเอง เป็นสิ่งที่ ธรรมะพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาในตัว วิชาการทางโลก เราท่องได้ เรียนได้ศึกษาได้จนแตกฉาน แต่ก็ไม่ ไม่ต้องมีผลต่อตัวเราผู้ศึกษา แตกฉานแค่ไหน ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำจะทำให้เราเป็นคนดีขึ้น ไม่ช่วยให้จิตใจเราสงบ ไม่ทำให้เรา รู้เข้าใจชีวิตและโลกตามความเป็นจริง แต่เราศึกษาธรรมะ อย่างถูกต้อง ด้วยความขยัน หมั่นเพียรไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรค อดทน เราศึกษาธรรมะ ธรรมะ ทำให้เราเปลี่ยน ธรรมะทำให้เราดีขึ้น ธรรมะ ทำให้เราสงบทำให้เรา มีความสุข ภายใน ธรรมะทำให้เราได้รู้ ได้เห็น สิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงได้ ถอดถอน ตัณหาอุปาทาน ซึ่งคอยรังควานจิตใจของเราทำให้เราร้อน ปั่นป่วน หม่นหมองอยู่ตลอดเวลา เรานั่งสมาธิ เรานั่ง เจริญสติ เพื่อเป็นสมาธิซึ่งเป็นฐานของปัญญา เรานั่งตัวตรงตรงที่ไม่เกร็ง สำรวจ อิริยาบถของเราเป็นระยะระยะไม่ต้องบ่อยแต่ว่า ต้องเช็คเป็นครั้งคราว ว่ายังนั่งตัวตรงไหม ตรงที่ไม่เกร็ง ถ้าลมหายใจ ติดขัด อึดอัด ต้องไปแก้ที่อิริยาบถ เรานั่ง สี่สิบห้านาทีก็ประมาณ เท่าไรประมาณห้าร้อยลมหายใจ ในห้าร้อยลมหายใจนี้เราจะตั้งสติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สัก กี่ลมหายใจ นี่เรามีเป้าหมายรู้ตัว เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทั้งห้าร้อยลมหายใจ ทุกลมหายใจ เรียกว่าเป็นคะแนน ได้กำไร ทุกลมหายใจมีความหมาย ทุกลมหายใจ คือหนึ่งส่วนห้าร้อย ของผลสำเร็จ เราสอนจิตใจ เหมือนสอนเด็ก แต่ก็มีความสนเป็นธรรมดา และเราก็ไม่ได้รังเกียจ เราถือว่าธรรมดา จิตใจก็มีความ สนเป็นธรรมดาเหมือนกันดื้อเป็นธรรมดา ขี้เล่นเป็นธรรมดา ไม่ค่อยรับผิดชอบเป็นธรรมดา ไม่ค่อยยอมไม่ค่อยอยากเผชิญหน้ากับความจริง เป็นเรื่องธรรมดาของจิต ต้องค่อยๆฝึก ด้วยความใจเย็น และด้วยความหวังดี ในบางช่วงบางเวลา อาจจะต้อง ดุสักนิดหน่อย บางช่วงบางเวลาต้องปลอบใจให้กำลังใจ เราเรียนรู้ วิธีสอนจิตใจตัวเอง อย่างได้ผล ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ ก็จะมีความ รู้สึกไวต่อความทุกข์ความสุขของลูก แล้วจะ วิ่งเข้าไป ช่วย ช่วยแก้ปัญหา จิตใจของเราเหมือนกันเราต้องไวต่อ ตัวจิต เราเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เราดูกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าคุ้นเคยกับกาย เป็นเพื่อนกับกายสนิทสนมกับกาย ไม่ใช่กายในจินตนาการไม่ใช่กายในกระจกเงา แต่กายที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ความรู้สึกที่เกิดดับเกิดดับ แล้วก็เลือก กายส่วนหนึ่ง เป็นลมหายใจเป็นที่กำหนด งานก็ไม่ยุ่งเหยิงงานเป็น มันมีอย่างเดียวคือรู้ ตื่นเบิกบาน กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้อยู่กับลมหายใจรู้อยู่กับ ธรรมชาติที่กำลังปรากฏ การมีสติ รู้อยู่กับลมหายใจ คือการเจริญ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่กับกาย คือลมหายใจ เราสำนึก ก็รู้อยู่กับ จิตผู้กำหนด ลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออก เรามีความรู้สึก สุขทุกข์และเฉยๆ เราก็สำนึกสำเนียกเราก็สังเกต เพราะถ้าไม่รู้เท่าทันเวทนา ตัณหาก็มีที่เกิดแล้ว ตัณหาจะเกิดง่าย เราก็กำหนด ลมหายใจ รู้เท่าทันลมหายใจว่ายาวว่าสั้น หยาบละเอียดเป็นต้น รู้กับลมหายใจก็รู้กาย สำนึกใน ภาวะ ของจิต ผู้กำหนด อย่างเช่นรู้สึกสบายไหมอึดอัดไหม เบิกบานไหม เศร้าหมองไหม แล้วก็รู้ อาการของมัน เวทนา สุขทุกข์เฉยๆก็รู้ นิวรณ์ มีหรือไม่มี แต่ไม่มีแล้วจะรักษาภาวะที่ไม่มี ไว้อย่างไรจะป้องกัน ไม่ให้นิวรณ์เกิดขึ้นอย่างไร นิวรณ์มีก็รู้ว่ามีไม่มีก็รู้ว่าไม่มี พอเรา เราเห็น ว่านิวรณ์ไม่มี ความสุขก็เกิดขึ้นทันที แล้วก็รู้เท่าทันความสุขนั้น ระวังไม่ให้เกิดความคาดหวัง ไม่ให้เกิดตัณหาอยากให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่อยากให้มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นยังไง ก็เป็นเช่นนั้นเอง ตามเหตุตามปัจจัยของมัน เราก็ค่อยๆ ฝึกมันค่อยๆปฏิบัติไป